สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาทำสีย้อมผ้าต่อ เป็นคลิปที่ทำต่อเนื่องจาก การทำ counteragent กับ mixture นะ ทีนี้ในคลิปนี้เราต้องการที่จะทำสีย้อมผ้าเนี่ยเป็นสีขาว เพราะว่าเราต้องการเอาไปย้อมหมวก เราต้องการทำหมวกกุ๊กอะนะ น่าจะเป็น chef hat นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารต่อ เราก็เลยต้องการใช้สีย้อมผ้าสีขาว ทีนี้อุปกรณ์ในการทำเนี่ย ก็คือเราต้องการ white herb เพราะมันเป็นสีย้อมผ้าสีขาวใช่ไหม เอามา 30 ชิ้น แล้วเราก็ต้องมี counteragent ที่เราไปทำ quest มาเรียบร้อยละ แล้วก็ ต้องมี empty bottle ด้วย แล้วก็เงิน 3,000 เซนีนะ ทีนี้พร้อมแล้วเนาะ การเริ่ม quest เนี่ย เราจะเริ่มที่เมืองมอร็อก เราก็เดินไปตามทางนี้ ทีนี้ ถ้าจะให้เร็วเนาะ เราต้องเข้าไปที่ inn เนี่ย เข้าไปที่โรงแรม กดเปิดแผนที่แล้วก็กดเลยอะ มันก็จะหาทางลัดให้เราใช่ไหม อยากให้เร็วกว่านั้นก็กินม้าเนาะ แล้วก็เดินไปอะ แต่ว่า โอ้ย <laughs> ลัดมากใช่ไหม อยากให้เร็วกว่านั้นก็กินม้าเลย <laughs> เดินไปเลย นี่ กินม้าก็คือไอ้ตาม้านะ ไม่ใช่ยาม้า มันจะคึกมากกว่าเดิม ใช่ไหม ทีนี้เราก็เดินไปใกล้จะถึงละ เข้ามาที่โรงแรม ปุ๊บ โรงแรมตรงนี้นะ เข้าไปเลย พอเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเดินไปทางขวามือ เข้าไปปุ๊บ อาจจะเจอคนนี้ NPC ที่เหมือนอาบังอะนะ โอ้เขาคงไม่ได้ขายถั่วนะ ก็คุยกับเขา เขาก็จะเขียนเลยว่าเป็นช่างทำสีย้อมนะ นามว่าจาว่าดูฮาน โอ้ วันนี้ฟ้าใสดีจริงๆ ช่างเป็นวันที่เหมาะกับการทำสีย้อมผ้าเหลือเกิน เราก็ ไม่เนี้ยนะ เราจะให้ทำสีย้อมผ้าแล้วก็ให้ทำนะ นางก็จะอธิบายเนาะว่าสีย้อมผ้ามีอยู่2แบบ แบบแรกหาง่ายอะไรของเขาอะนะ เราพอดีว่าเราทำอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราเตรียมอุปกรณ์ไม่ทำ เราก็ <laughs> เลือกสีย้อมผ้าสีขาว เพราะว่าเราต้องการทำสีขาวนะ นี่เขาก็จะบอกเลยว่าเขาต้องการอะไรบ้าง 30 white herb 1 counteragent แล้วขวดเปล่า1ใบ คิดค่าจ้าง 3,000 เซนี เอาละพร้อมยัง พร้อมละ ก็เพราะว่าอุปกรณ์เตรียมเรียบร้อย เราก็ได้ white dyestuff 1 ชิ้น ทีนี้ตอนนี้เราได้ละ white dyestuff 1 ชิ้น ทีนี้คลิปนี้ก็เป็นอันว่าจบเพียงเท่านี้สั้นๆ อย่างนี้ก็พอเนาะ ทีนี้ก็ท้ายคลิปนะคะ ขอขอบคุณนะที่คนที่กดไลค์นะคะ ก็กด subscribe คลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาทำหมวกนะคะ เป็นหมวก chef hat นะคะ หมวกเชฟ เพื่อที่จะเอาไว้ทำของนะที่เป็นอาหารอย่างเงี้ย ที่เรากินเข้าไปแล้วมันจะเพิ่ม dex เพิ่ม strength ให้เราได้เนาะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเช่นเคยจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า